สวัสดีครับทุกคนวันนี้บอกว่ากะจิมาเล่นเกมวางขวดน้ำนะครับ มาไปอีตากับยายเล่นเกมครับเล่นเกมครับได้เงินพร้อมครับแต่ว่าให้ดูดน้อยๆนะน้ำอ่ะอย่ากินหลายนะ เพราะว่าเบาหวานมันสิขึ้นสิยากไปโรงพยาบาลอีก ดูดพุละจิบจิบแล้วก็หูรสชาติแล้วก็ค่อยวางขวด ถ้าผู้ใดดูดแล้วถ้าหูรสชาติก็เอาน้ำมาวางให้มันตรงกันแล้วก็ได้เงินไป ถ้าบ่ตรงก็อดได้เงินสั่นแล้ว แล้วไปพ่อใหญ่เอ้ย เพิ่นกำลังยืนกินหมกเขียบอยู่ครับทุกคน นักแสดงบ่ทันได้พร้อมครับ อีตายายเป่าชิงฉุบกันก่อน
เนาะ
กระดาษนี่กระดาษนี่กระดาษย้ายก่อนดูด1 2 3เอาเริ่มเลยดูด
ดูด้วยหันละ
คิดครับ <laughs> คิดแล้วยาย
โอ้อันใดก็ผิด <laughs>
วันนี้ตายคิดตาบ้าง ดูดแล้วก็คิดโดน ถูกต้องน้ำแดง เอาไปหนึ่งใบ
โอ้ย
อีตาถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้ว เอาไปไงนี่ให้ยายบ้างยายบ่ทันได้ดูดเลย
เอา
ยายบ่ทันได้มีจักใบอยู่ ดูด
ว่าสิถือกันไดเนาะ
สิถือกันใดเนาะ
ดี เอาอย่าง
มันเข้าปาก
ถูกต้อง
เท่าใด
50ลูก
90 90มันตัว
70 ลาขอบังลักกะอยากได้ให้กันน้องเงินนี่
อืมเอา
ยะ
หลอดไหน
อันนี้ เอ๊ะ
ถูกต้อง
ยาย
โอ้
เอา
และอีกขวดนึงนะยาย นี่คนนี้ คิดเด้อไอ้คิดเด้อ ถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยวหลานร้องบ้างแบบว่าใส่เงินนะครับทุกคน
ถูกต้องเก่งมาก ผิด
เอาเอาหามาซองนะ
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยถูกต้อง
นี่
ถูกต้ม
กะเกมนี้ก็มาเล่นสนุกสนุกแค่นี้แหละครับ คลายเครียดครับ ไอ้ตากับยายเล่นเกมพร้อมครับได้เงินพร้อมครับ อันท้ายคลิปนะก็มึงตะเตียนว่ามึงกล่องเลย อันนี้ของหลาน100เอาแบ่งกันพุละ50 บาท เอาไปแบ่งกัน
อืม
เล่นต่อ
ให้ตามึงขนาดให้ตาบักลาขนาดนี้มีวิวเลยก่อน
แค่นี้แหละครับละสิสิ้นเดือนแล้วนะครับหมดงบแล้วครับ เดี๋ยวได้งบไม่ก่อนครับสิพาตากับยายเล่นเกมไหมครับ พร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ